สวัสดีนะครับผมนะคลิปนี้เป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมเป็นเซตดักไก่ป่านะครับ แบบ สีน้ำตาลทั้งเซตเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลทั้ง ชุดเลยนะครับคุณลูกค้านะครับผม สวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมผู้ติดตามหรือยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็ใกล้หมื่นคนแล้วนะครับที่กดติดตามช่องเรานะครับผมแล้วก็ที่สนใจบ่วงนะครับผมก็ ดูคลิปนี้เลยนะครับผมนะ คลิปนี้นะครับเป็นชุดดักไก่ แบบเดี่ยว นะแบบเดี่ยวหลักปักเดี่ยว31หลักนะครับผม นะแบบเดี่ยวชุด31หลักนะครับผม นะงานพันหลัก งานสีของชุดนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลทั้งชุดเลยทั้งเซตเลยนะครับคุณลูกค้า สีน้ำตาลทั้งเซตเลยนะครับผมนะครับ ดูนะฮะว่างานสวยแค่ไหนนะครับผม งานสวยนะครับเป็นหลักสเตนเลสด้วยนะครับเซตนี้เป็นหลักสเตนเลสด้วย นะห่วงที่ใช้นะครับห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลือง ห่วงที่ใช้เป็นห่วงทองเหลืองนะครับผม ห่วงตัวเอสทองเหลืองไม่ขึ้นสนิมนะครับผม นะ งานสวยนะครับงานสวย โอเคนะบ่วง N เบอร์70นะครับผมบ่วงกว้าง5นิ้ว นะครับบ่วงกว้าง5นิ้วนะครับผมหลักความยาวของหลักนะครับผม นี่ถึงนี่นะครับ6 นิ้ว 5นะครับผม6 นิ้ว 5นะครับ นะแล้วก็ ตัวนี้เป็นต่อด้วยสาย PE ด้วยนะครับผมต่อด้วยสาย PE นะครับต่อด้วยสาย PE ดูนะครับงาน สวยชัดเจนนะฮะ งาน หลักเดี่ยว31มีตัวล็อกพร้อม นะครับมีตัวล็อกพร้อมนะ ผมต่อเลยเซตนี้นะ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับผมสำหรับใครที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเก็บเงินหน้าบ้านสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการโอนก็เก็บเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับผม นะคือจ่ายหน้าบ้านของถึงหน้าบ้านปุ๊บจ่ายเลยนะครับผมให้ กับขนส่งเข้าไปนะครับผมนะ โอเค นะใครที่ชอบเซตนี้ก็ ต้องแจ้งที่ร้านด้วยนะครับผมเวลาติดต่อมาทางร้านก็ต้องแจ้งว่าจะเอาของ เซตสีน้ำตาลทั้งชุดเลยนะครับ เป็นเซตสีน้ำตาลนะครับผมคืองานพันหลักอะไรก็เป็นสีน้ำตาลนะครับผมต้องแจ้งมาด้วยนะครับผมย้ำนะต้องแจ้งมาด้วยนะไม่งั้นทางร้านเราจะส่งของ แบบทั่วไปนะครับเป็นสีดำนะครับผม งานพันหลักสีดำเป็นของที่ร้านทั่วไปนะครับผมโอเคนะเน้นใครอยากได้สีนี้ต้องโทรมาแจ้ง อีกรอบนะครับผมนะทางร้านเราถึงจะส่งไปชุดเซตนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ